สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนหา mod แบบวิธีง่ายๆนะครับ ที่ผมหา mod นะครับ ที่ผมหา mod ทุกวันนะครับ วิธีหานะครับ เรากดตรงพิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์เลยครับ แล้วพิมพ์ว่า เอ่อ อันนี้นะ เอ้ยเราพิมพ์ว่า F N F mod Android นะครับ เนี่ย Android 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 แล้วก็หาไปเรื่อยๆครับ หาหา หาหาไปครับ หาจนกว่าเราจะเจออันที่เราอยากได้นะครับ อันไหนก็ได้นะครับ นี่คือวิธีหา mod ของผมนะ ถึงวันนี้ผมก็จะมาสอนอันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวที่ผมจะเอานี้ใช่ไหมครับ ไม่เอาดีกว่า อืม เช่นสมมติว่าผม เอา เอานี้นี่แหละ เออเอาอันนี้ดีกว่า เอา เอาไหนก็ได้
Hola gente, espero estén bien.
เออเอาอันที่เก้าแล้ว
El día de hoy les traigo un top de diez mods de Friday Night Funkin' para Android.
กันทับเก้า ไม่ ไม่รู้ว่าผมจะได้ mod อะไรนะครับ
Bueno, empecemos.
อะไรกันนะครับ ได้ mod แบทนะครับ วิธีการตั้งเข้าลิงก์นะ ให้เรากดไปเข้า ถ้าใครที่คิดว่าสะดวกอันไหนมากกว่าจริงมันกดได้ทั้งสองอันนะครับ มันนะครับสามารถกดได้ทั้งสองอันนะครับ อ่ะ อันนี้นะลองกดไปที่คัดลอกนะครับ กดไปเลยถึงมันก็จะคัดลอกนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้มันกดกดตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตรง ตรงนี้เลย ผมเอาตัวลิง M ลงไว้เลยนะครับ กดไปเลย แล้วกดคัดลอกตรงนี้นะครับ เนี่ย โอเค นะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ